ยอด เนี่ยน้ำ ใสจัดจัด ตาช่างตอนนี้เป็นโล จูด
ตีแล้วตอมตีเลย
นั่นแหละจอช้อนมันหนวดเดียวเอาหนวดเดียวแม่ยกแล้วงั้น
ไซส์ใช้ได้อยู่
ตดน้ำไปที อุ้ยเหี้ยดีได้ยิงลงถัง สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่เกาะมันนะฮะ ก็ ตอนนี้กำลังเราจะเหมาลานทราย <laughs> เราจะขึ้นไปถ่ายรูปในรอบ หลายปี นะฮะเดี๋ยวไปขึ้นไปถ่ายรูปไปดูกันว่า นอกจากตกหมึกแล้วยังมีที่เที่ยวสวยๆแล้วเจ๊จะตีก็ได้ต้องจะขึ้นไปถ่ายรูป
ต้องขึ้นไปตีข้างบนเหรอ อ๋อ
อวด ธรรมชาติมันยังไง แหมนี่ครับก็นั่งเรือมาแล้วว่าใครอยากได้รูปนะฮะก็ เสียบหัวแม่งเข้าไปเลยครับผม ถ่ายรูปกันหน่อย ไป
ดื่มด่ำเหรอ
ดื่มด่ำธรรมชาติ ไหนรีบโทรศัพท์ก่อน แต่เกยได้นะ
น้ำลึกอยู่
ใช่ น้ำสบายสบาย ทุกคนมาดูกันครับเดี๋ยว โอ้ยทรายก็เยอะสวยดีเหมือนกันนี่นะ เฮ้ย โอ้โหเป็นไงนะทุกคน โอเคครับนี่เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลิศ อ๋ออันนี้เกาะมันกลางนะ ไม่ใช่ทะเลแหวกนะอันนี้คือเกาะมันกลาง เดินสวยๆแล้วหมึกเยอะนะ นะครับ น้ำใสมากครับทุกคน นี่ไม่ใช่ใครครับพี่วีของเราเอง
เอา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 ขึ้นไม่ได้
<laughs> แป๊บ เจ้าตูดขึ้นไม่ใช่หรอก ขึ้นผิดเหลี่ยม ถอยเลยครับ ไปสวยสวยสุดยอดทุกคน เนี่ยดูน้ำใสจริงเนี่ย ใสจัดจัดตอนนี้บอกเลย โอ้โห นานแล้วไม่ได้เหยียบทรายเหยียบซะหน่อย ครับตกมือกันต่อ สีอะไรดีครับพี่วี
อืม
ใช้สีอะไร
กุ้งแดง
กุ้งแดงโอ้ยรู้ไปเลยนะตะกั่วเจาะมาซะ
ยังไม่แรงฤทธิ์
เสื้อก็แดงกุ้งก็แดง
แรงเอ้ยขึ้นเกาะแล้ว
แล้วหมึกจะไม่จับได้ไงเนี่ย
มันยังไม่จับเลย อะไรเนี่ย ตัวแรกยังไม่มาเหรอวะเฮ้ยเป็นยังไง
นั่นอะไรดีโม
นีโม่
โอ้ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนสีอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็น ธรรมชาติเกรดในด้วย
โอ้โหเทรดในเอาแก้วตัวนี้มาอีกแล้ว ฉลามจะเอาไปกินก็ตัวนี้แหละ
ไปเรียกมัน เดี๋ยวมันก็มาหา
นี่เป็นวิธีล้างขาล้างรองเท้าครับ ทีนี้ลงไปลุยมาทรายเต็มรองเท้าเลยล้างหน่อย เอาไซส์ใหญ่มาด้วยอ่ะ ลองดูโอ้โห ตะขอก็ไม่มี
เอามีสิ
ขอมาด้วยว่าไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอ้แจ๋วไปเลยครับ
ทางหาเอานะ
นั่นแหละนั่นแหละกาดอยู่หลายที่แล้ว
ลอยเลยนะพี่
กินนี้เนี่ยก็
โอ้พี่วีดีๆมันเดิงอะพี่
เออ
ตอนนี้เจอฝูงปลาครับก็ตีหากันนี่นี่นี่โอ้โหพี่วีเจอพี่วีเจอ
เนี่ยเต็กเล้งชัดๆเต็กเล้งชัดๆอีก
เล้งเหรอโหกระโดงขนาดนั้นไม่ใช่เล้งของพี่
ไม่เมื่อกี้มันกระโดดขึ้นน้ำมาเลย โอ้ยนี่ไงอะไรนะเฮ้ยซ้ายมือเนี่ยมันเริ่มเลยเนี่ย
เฮ้ยเบสเห็นป่ะเห็นเบสเห็นป่ะ
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้น
ไอ้ลิ้นเหรอ
อุ้ยอะไรชาร์จวะน่ะ
ไอ้ลิ้น
ไอ้ลิ้นเหรอ
ไอ้ดินคืออะไรอ่ะ
ไอ้ไม่ใช่ปลาล่าเหยื่อ
อ้าวกำ ขึ้นน้ำใหญ่ๆเลย
เอาไอ้นี่ตกพี่ขนมปัง พี่มีขนมปังหลามตก
นวลจันทร์เหรอ
จัน
ไม่แดกหรอกถ้างั้น
ตกลงไอ้ลิ้นเหรอ
ใช่
ว้า นึกว่าล่ะ กลายเป็นไอ้ลิ้นไปซะได้ครับทุกคนไป โอ้ยใช้ดี
ไม่ดี
ใช้ดีจริงเลย อะไรวะเนี่ยหันทางไหนก็กินอยู่คนเดียว
ตามเร็วตีตามเร็ว ตามเร็วตีตามเร็ว
ไม่สู้
ไม่รู้ตีไปก่อน
ตีไว้ก่อน โอ้ยใช้ดี โอ้โหวัดซะเต็มข้อเลย หมึกคอแทบขาด โอ้โห คอมันแทบขาดเลย
ลูกมือเห็นก็ใหญ่ ประกาศนักดึงสวนเขากล้องหน่อยครับดารา
<laughs>
ดึงสวนดีนะ
มาดึงส่วนดีครับโอ้ยลายจุดด้วยพี่
โดน สองหนวดตัวเมีย
มีดี ลายจุดมีดี โอ้โหนี่ครับ
แจม
ขายจัดให้หน่อย
ดีนะ
โอ้ย
นะ
สองหนวดสุดยอดพี่ โอ้โห
แจม
ติ้วเร็ว
หมึกน้อยของผม
ปล่อยครับพี่ ดีครับผม
ไปเลยครับเล็กไปกลับไปใหม่
เนี่ยดำปีเลย
หลุมไป
โอ้ย
เนี่ยต้อม
โอ้โห
หินดิวะน่ะ
ของพี่ก้อนหิน
หิน
โอ้โห โอ้โห
มายังไงเนี่ย
โอ้โหพี่เบอร์เบนอ่อนหรือเปล่าถาม
เรือมันสั้นนะ
โอ้โห บ้องตันก็มาอีก
วิ่งอย่างกับปลา
โอ้
เรียบร้อย
ย โอ้โห หมึกแตก หันก็มาโชว์กล้องหน่อยครับ โอ้โห
เดี๋ยว เต็มท้องเลยว่ะ
เนี่ยตาช่างตอนนี้เป็นโล
โอ้
พอน้ำก็โลแล้ว
รู้สึกเหมือนน้ำมันจะออกหมด
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเลย
โอ้โห
นั่นไง บอกแล้ว
วิ่งยังกับปลา
โอ้ย รบ
ได้ใช้
ได้ใช้
ตัวแล้ว
นี่เขามีปั๊มอเนกประสงค์จากลาซาด้ามาโอ้โห
มันก็หมึกแน่นอนไม่ใช่หินแล้ว
อะไรครับพี่โอ้โห
หมึกแน่นอน ไม่ใหญ่อย่างเขา
ถ่ายเลย แหมก็รอแหละพี่ มาดูหมึกกันครับ มาแล้ว จุย
เอามานี้ไปใช้
นี่ก็มีไซส์ใหญ่อย่างนี้เลย
โบ๊ะ โอ้โหสภาพเย็นหมดเลย ครับนี่โอ้โห โอ้โห
สวนทางกับตัวเมื่อกี้เลย
โอ้โหเมื่อกี้นี่ว่าเลยไป
ปล่อยเหอะตัวเนี้ย
คอนเซ็ปต์วันนี้
หมึกน้อยของผมโตก่อนนะลูก
จะตามเลยเหรอ
เออตามอยู่ตามอยู่ อย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่าให้ถึงเรือเดี๋ยวมันตกใจครับ
ดู
ไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนแล้วไม่รู้
ยังอยู่เว้ย
ใหญ่เว้ย
ว่าจะมาอยู่ดีมันหนัก
อยู่
อยู่ เห็นอยู่เนี่ย
มาก
นี่ไซส์นี้ก็ว่าใหญ่แล้วจะอยู่ในน้ำใหญ่ไปอีกครับ
มันจะจับก็ไม่จับ
มันไม่ถูกใจโยครับทุกคน
อีนิดก่อนอีกคนละฟัง
ไม่จับ ตอนนี้กำลังเค้นหาอยู่ตัวใหญ่ดี คู่มัน โอ้ หนวดยาวเปื้อยเลยรอหลุดโอ้โห
เดี๋ยวดิ
ก็ว่าแล้วมันทำไมมันติดโอ้โหเหนื่อยหนวดยาวเปื้อยเลย โดนหนวดยิงหนวดเดียว
เอาได้แต่หนวดมา
ใช่
ตึงน่าด
พอหมุนเก็บมาถึงเอ้ามันเจอแต่หนวด
ู
มาแล้ว ตึงเหลือเกิน เปิดฝาก่อน นี่โฮอินวัน โฮอินวันจริงๆแปะฟิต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 
มองไม่เห็นเลย
ต้อง ผ่อนเบรกนี่เอง เมื่อกี้นี่เบรกหนักไปหน่อยได้แต่หนวด ทีนี้มันก็อย่างนี้แหละแต่
หมุนใหม่เหี้ยตีทาง
ลงแป๊ะฟ้าเลยเว้ยเบส
ที่ไหม
หวดเข้าไปอ่ะลงแป๊ะแม่งกระชากเลย
โดนกระบาลพอดี
ก็เห็นจากแม่งกระแทกเมื่อกี้นี่ไงก็เลยลดเบรกทีนี้เบรกหนักไปแม่ง ตัวนี้หนวดครบหรือเปล่าดูดิ โอ้ย มีเถียงด้วย โอ้โห หนวดเหนียว โอ้ย
อุ้ย โอ้ยข้ามไปฝั่งโน้น
ข้ามเรือไปฝั่งโน้นมาแล้วโฮอินวันครับทุกคนตัวนี้
แจ๋วมาก
โอ้ยยังจะถุยอีกนี่ครับ โอ้โห โอ้โห ดูแต่ละตัวครับ
โอ้ยกไม่ไหว
ติด โอ้โหถึงก็ยกไม่ไหว บ๊อบโอ้โหเละโอ้โหยกมาเลย
อือหื อ
โอ้โห
ประมาณนี้ โอ้ย
มันก็จะเละๆหน่อยเรามีก๊อก
เดี๋ยวเรานี้มันเขาทันสมัยเหลือเกิน
ใช่เรือลำนี้ก็ทันสมัยดูโอ้โหเป็นที่ฉีดชำระล้างบนเรือ
ที่ฉีดตูด
แม่ ลาครับ โอ้โหเนี่ย โอ้โห เอาละครับคลิปตกหมึกวันนี้ก็จบลงด้วยดี หาหมึกยากๆโชว์หมึกโชว์โยหน่อย
โยโย่
limited
ไม่ช่วยอะไรเลย
อันนี้ไม่ช่วยอะไรเลยหายาก หายากจริงครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับกลับบ้านดีกว่าพรุ่งนี้มีทริปมาวังต่อนะต้องรีบกลับเร็วๆหน่อยไปกลับบ้านกันลุย
ได้บอสหนึ่งตัว
หมึกรวมจ้าน้อยมากเลยวันนี้ ต้องไปนั่งตกเห็ดโคนเห็ดโคนก็หายากอีก
ครับ
เบสโชว์หน่อย
แบ่งกันไป
มีบอสมาตัว
บอสใครโดนอีกเราไม่นา
เบสแหละกลับบ้านครับ